สำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูก ปลอดภัย ผมก็แนะนำนี่เลยครับ RueaJeelo ครับ เพื่อนๆที่สนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าไปสอบถามราคาก่อนเติมได้เลยนะครับ เพราะราคาเนี่ยมันอาจจะมีเปลี่ยนแปลงขึ้นลงนะครับ ตามค่าเงินของแต่ละวันนะ แต่รับรองว่าถูกแน่นอนครับ โอ้ยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel สวัสดีแล้วก็อยู่เกม เจ็ดบาปกันอย่างเช่นเคยนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ผมจะมา PVP ในโหมดสามัญนะครับ กับหนึ่งในตัวละครที่ผมชอบที่สุดใน เจ็ด บาปนะ นั่นก็คือน้อง Hawk กับ Oslo นะครับ เอาจริงบอก หนึ่ง ตัวไม่ได้นะ มันต้องเป็น สอง นะครับ แต่เอาจริงคือผมเนี่ยชอบ Oslo เพื่อนๆ แต่มันไม่มีแยกมาเป็นตัวเดียวไง มันคู่กับน้อง Hawk นะครับ ก็เลยต้องชอบเป็น สอง ตัวนะสำหรับตอนนี้นะครับก็ทีมที่ผมจะมาใช้ในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นทีมนี้เลยเพื่อนๆ จะมี Hawk นะครับ แล้วก็มีโกเทอร์แดง merlin ว่ายน้ำนะครับ บอกเลยว่า <laughs> โกเทอร์แดงคู่ merlin ว่ายน้ำนี่คือตัว toxic มากๆนะ เพราะตอนนี้ meta นะครับ มีแต่ตัวใช้การ์ดประเภทโจมตีเป็นหลักนะครับ ส่วนตัว support เนี่ยแน่นอนนานาชินะครับ ด้วยวัตถุศักดิ์สิทธิ์เทพของเขานะครับ เขี้ยวของกามจะสามารถเพิ่ม stat พื้นฐานของพวกพ้องเผ่าไม่ระบุได้สูงถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็เมื่อเริ่ม turn เนี่ย ถ้าพวกพ้องที่มีการ์ดน้อยกว่า สอง ใบนะครับจะสามารถเพิ่มความสามารถด้านป้องกันให้อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยครับ โอ้โห ผมบอกเลย ถ้าได้ buff ของนานาชิมานะ โคตรถึกเพื่อนๆ ทั้งป่าแล้วก็ดันเนี่ยแทบจะเอาไม่ลงนะ โอเค ก็ได้พร้อมแล้ว เดี๋ยวเรามาลองทีมนี้เลยครับ สาม สอง หนึ่ง ไป โอเคครับ มา ก็เรามาเจอทีม โอ้โห เล่นเกตอีกแล้วนะครับ เอาจริงผมเกลียดมากเลยทีมเล่นเกต มา แต่เป็นของที่ยังไงก็ต้องเจอนะก็เดี๋ยวผมลดเกรด merlin ไว้นะครับ แล้วก็ห้ามตีไว้ ส่วนอีกใบเนี่ยผมอัพ Hawk จังไว้ก่อนนะ โอเค
いい標本になりそう。
คงไม่ตายใช่ไหม โอ้โห กินหลบมา ได้อยู่ครับ สวยอยู่ สวยอยู่แบบนี้ โอเค การ์ดเราก็ไม่แย่นะตานี้ ก็มา เดี๋ยวผมห้ามตีไว้ก่อนนะครับ น่าจะไม่ตายนะ แล้วก็รวมการ์ดไว้ แล้วก็เดี๋ยวผม buff Hawk ไว้ก่อนนะครับ โอเค โอ้โห การ์ดผม perfect มากเพื่อนๆ บอกเลยเดี๋ยวโชว์ combo น้อง Hawk นะครับ มา ก็เดี๋ยว ulti เกาไปเลยนะ แล้วก็ให้ Hawk ดูดมาครับ แล้วก็ห้ามตีไว้ จัดไป เรียบร้อยครับอ่าเกรดไม้ตายเต็ม หินกิ้งวิ่งมาทาครับ นี่เลย <laughs> ดูดมาสามนะครับเกรด Hawk เต็มเลยนะ เรียบร้อยครับโอ้โหแต่ว่าเรา คือมันแพ้ทางดัดตัวใหม่อะเพื่อนๆพอเราไม่ใช้ skill ใช่ไหมมันก็เลยติด debuff ลดเกรดนะครับไม่อย่างนั้นน้อง Hawk นี่คือได้ไม้ตายนะ โอเค ชิวๆครับชิวๆมา โดนระงับเอฟเฟกต์ไปแล้วนะก็ป่า ulti มานะครับตอนนี้เนี่ยต้องเก็บป่าให้ตายแล้ว <laughs> ต้องเก็บให้ตายนะอ่าเดี๋ยวผม debuff ไปก่อนนะครับแล้วก็จริงๆน้อง Hawk สองใบผมว่าน่าจะเคลียร์ได้ไม่มีปัญหานะ
いい標本になりそうだ。
เรียบร้อยไหม บุกจู่โจม เออโอ้โห Hawk แรงอยู่ครับ เดี๋ยวแต่ไอการ์ดขั้นสามอันนั้นมันคือการ์ดอะไรเนี่ย <laughs> มันคือการ์ดอะไร แต่ผมว่าเราน่าจะรอดนะเรามีกองหลังนานาชิอยู่นะครับ แต่เกาเนี่ยน่าจะไม่ไหว
これはどう？
ต่อยใคร merlin โอ้โหดูเพื่อนๆโคตรจะถึกนะ ไม่ตายแน่นอน เรียบร้อยครับ มา ปิดเกม เรียบร้อย โอเคมาครับ รอบนี้เรามาเจอกับ ludociel นะครับมา ludociel น่าจะไม่ได้กินเรานะรอบนี้ <laughs> ค่าพลังเราเยอะอยู่นะครับ ใช้สามใบเลยดีกว่า ไป
いい標本になりそうだ。
โอเคผนึกเกตไปเลยนะครับ
悪夢から覚めることは
แต่แบบการ์ดขั้นสามเนี่ยคือของป่าแน่ๆ มาเดี๋ยวผมต้องห้ามตีนะครับตอนนี้นะ เอ่อเอาเป็นอัพเกาอัพเกา เราก็ห้ามตีไปครับโอเค
インベージョンアロー。これでどうだ。
บอกเลยนิ่งยาวๆ <laughs> นิ่งยาวๆนะครับคอมนี้ รวมการ์ดก็ไม่ได้นะมา ก็เดี๋ยวผมรวม Hawk จังนะครับ ดูดเกตแล้วก็ เก็บเก่าครับ ไป เรียบร้อยตัวเร่งการ์ดนะครับไปเรียบร้อยโหเขาไม่มีการ์ดเก้าในมือเลยนะเนี่ยนี่คือเต็มๆเลยนะครับป่ากับลูเชลนะ โอเค สับไปสับมานะครับแสดงว่าการ์ดบันเนี่ยไม่มีอยู่แล้วเพื่อนๆก็เดี๋ยวผมกินลูเชลทิ้งไว้แล้วกัน ให้การ์ดเขาลกมือไว้นะครับ แล้วก็ห้ามตีทิ้งไว้ เกาไว้แล้วกันโอเค บอกเลยอันนี้นี่เด็กเล่นคนเดียวนะครับ <laughs> ถ้ามัน combo ติดนะ โอ้โหเดี๋ยวมันเป็นการ์ดเปล่าเนี่ย โอเคลูเชลเขาไม่มีการ์ดเลยนะครับเมื่อกี้นะ แล้วก็ใช้ merlin ตอดบันไปก่อนแล้วกัน โอเคโอ้โหโคตรจะแรง
いい標本になりそうだ。
เรียบร้อยครับบันนรก ก็เหลือแค่ป่าตัวเดียวนะตอนนี้ <laughs> มา ลุยเลยแล้วกัน โอเคสองเพลิงครับ
これはどう？
ออกจัง อ่า
今回の実験は成功のようだ。
เรียบร้อย โอเคครับมารอบนี้เรามาเจอทีมโห คนนี้น่าจะเถื่อนอยู่นะคุณดุ๊กนะครับ ก็มาเดี๋ยวผมใช้ merlin ก่อนนะครับสองใบ แล้วก็อืมลงฮอกไว้ก่อนแล้วกันโอเค
いい標本になりそうだ。
เอาจริงเกลียดฟักทองเกาเขียวมากเลยตอนนี้ <laughs> โอเคครับเขาอัพการ์ดไปอีกขั้นหนึ่งนะ ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวผม เอ่อเคลียร์การ์ดไปก่อนนะครับ แล้วก็อัพแรงเก่าไว้แล้วก็ห้ามตีทิ้งไว้ สอง turn จัดไป นิ่งไปยาวๆ พี่ดักไม่ต้องขยับโอเค โอ้โห การ์ดเรานี่แบบ <laughs> เดี๋ยว โดนอีกแล้ว เอาจริงเกานี่ต้องโดนนะ ไม่เป็นไร แต่ว่าเราก็ไม่ห่วงนะครับ เพราะเรามีทั้งดูดเกจมีอะไรพวกนี้เยอะอยู่แล้วนะ ก็เดี๋ยวผมรวมไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ Hawk จังนี่ต้องใช้ครับ หนึ่งใบนะ อ๋อ เดี๋ยวผมอัพ อ๋อ แล้วเดี๋ยวผม buff Hawk นะครับ แล้วก็ รวมเกา อ่า แล้วก็ใช้ Hawk หนึ่งใบ โอเค perfect โอเคครับ ต่อไปเรื่อยๆ ต่อไปเรื่อยๆ เขาตีเราไม่ได้ การ์ด merlin ก็ไม่มาให้ผมเลยนะเนี่ย อันนี้ให้เขาเก็บเกจไปครับ เดี๋ยวเราค่อยดูดทีเดียวนะ ทีละสามจุดเลยครับ โอ้โห แล้วไอ้ฟักทองนี่อย่าใช้ได้ไหม โอ้โห ใช้ทุกตาเมื่อไหร่จะหมด มา ก็เดี๋ยวผมห้ามตีนะครับ อีกสอง turn นะ แล้วก็ต้องใช้ครับ การ์ด Hawk นะ ไม่อย่างนั้นเนี่ย เดี๋ยวโดน แล้วอีกใบหนึ่งเนี่ยผม อืม อัพ rank เก่าไว้ก่อนแล้วกัน โอเค โอเค สวยมากครับ หวังว่าจะไม่มีฟักทองอะนะ เออ อัพการ์ดได้ อัพไปครับ อย่ามีฟักทองพอ โอเค สวยงาม มา ดีเลยครับ การ์ดเทพเพื่อนๆ ดูดสาม gauge นะครับ ทุกตัวละคร แล้วก็อันนี้เขาโดนห้ามตีอยู่แล้วนะ เดี๋ยวผมก็ใช้ merlin สองใบ เอ๊ะ ผมขยับนี้ดีกว่า โอเค เรียบร้อยครับ ตาหน้า ulti เป็นของเรา โอเค บอกเลยไม่เคยเจอ Hawk นี่ไม่รู้แน่นอนนะตัวนี้ เออ ตีมาเกรดเขาก็ลดเองนะครับ <laughs> มา ก็เดี๋ยวผมกิน diane ไปก่อนนะเพื่อนๆ ตัวอื่นเนี่ยเขาจะได้โดน damage แรงๆนะครับ แล้วก็เดี๋ยวใช้ merlin ทิ้งไว้หน่อยแล้วกันหนึ่งใบ แล้วก็ห้ามตีทิ้งไว้ครับ เรียบร้อยนิ่งๆไปเลยน้อง diane
なりそうだ。
โหส่วนพี่ดันนี่ก็ <laughs> ยืนไปยาวๆนะ ไม่ต้องทำอะไรนะครับ เจอทีมเรา มา เดี๋ยวผมเก็บดัดเลยดีกว่า น่าจะเก็บได้นะ merlin สองใบครับ ไป
素晴らしい。
素晴らしい。
เรียบร้อย โอ้โห เดี๋ยวข้างหลังเป็นป่าอีกเหรอ ไม่เป็นไร ได้อยู่ครับ ได้อยู่ เออ ไม่แรง ไม่แรง ทีมเราก็ถึกอยู่ มา ก็นี่เลยเพื่อนๆ คอมโบโคตรจะโกงนะครับ โคเทอร์กับ Hawk นะ ไปเลยครับ ดูดเกตมาให้หมด หินกิ้งวิ่งปะทะ โอเค เรียบร้อย <laughs> เขายอมเลยนะ โอเคครับ ก็สำหรับคลิป พี วี พี ในวันนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะ บอกเลยเพื่อนๆ ผมนี่แบบกราบนะครับ กราบทีมงาน Netmarble มากเลยนะ ที่ buff นานาชิมาขนาดนี้นะครับ เพราะว่ามันทำให้น้อง Hawk กับ Oslo ของผมเนี่ย กลับมาเล่นได้อีกครั้งหนึ่งนะ ซึ่งผมก็หวังว่าวัตถุศักดิ์สิทธิ์ของน้อง Hawk กับ Oslo นะครับ จะมาในเร็ววันนะ หรือไม่ก็ขอน้องสีใหม่ก็ได้นะครับ สีเขียวนะ หรือว่าเป็นร่างใหม่ไปเลยก็ได้นะครับโอเค ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมเอาไว้เท่านี้แล้วกัน ถ้าเกิดใครชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์ Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้กันด้วย แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้เดี๋ยวผมก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
シャイニングスター綴れば夢に眠る幻が手のひらに降り注ぐ新たな世界へ I'll be for my sensation 果てしない道の向こうでまぶたの裏。